ในห้วงของขั้นตอนพิธีการนะครับ นะครับประธานที่เป็นน้ำในชุดหดสรงบุญเดือนห้า โดยเครือข่ายทางวัฒนธรรม น้องๆจากทีมนาคสราม ซึ่งเป็นเครือข่ายทางวัฒนธรรมได้ มา ทำการแสดงเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา พระพุทธมงคลมุณีศรีมุกดาหาร ขบวนเชิญน้ำสรงพระราชทาน ได้เคลื่อนเข้ามายังลานผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นผู้ เชิญได้เลยนะครับ วางปัจจัยก็เข้าเป็นแถวนะครับ จากนั้นก็วางเครื่องสักการะ แล้วก็ชาวจังหวัดมุกดาหารที่เดินทางมาร่วมในพิธีพระราชทานจากจุดนี้นะครับ ขึ้นไปที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร สงพระราชทานโดยเครือข่ายทางวัฒนธรรม ทีมรำนาคสราม จะได้มาทำการแสดงในชุดหดสรงบุญเดือน ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง ท่านผู้มีเกียรติ Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya
Sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti.
เรียนเชิญท่านประธานได้นั่งอย่างที่รับรองครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราชรัตนโมลี เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ประธานสงฆ์ และเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้เทน้ำสรงพระราชทานลงยังขันสาครที่จัดเตรียมไว้ และชักรอกขึ้นสรงพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารเป็นลำดับ เรียน ท่านประธานจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณผู้เป็นประธานสงฆ์
Brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ. Rogo vinassatu, mā เสนียด Arogo sukhito hotu. Rakkhantu sabbadevatā
รับชมการแสดงได้ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ ถ้าเดินทางขึ้นมา ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดงานนมัสการพระพุทธมิ่งมงคลมุนี มณีศรีมุกดาหาร ภายใต้โครงการพัฒนาการตลาด กิจกรรมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกีฬา และนันทนาการจังหวัดมุกดาหาร สู่ความยั่งยืน กิจกรรมพิธีสรงน้ำพระราชทาน พระพุทธมิ่งมงคลมณีศรีมุกดาหาร ในงานสืบสานบุญประเพณีสงกรานต์ ดิฉันกิ่งดาว สุวาทิต รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ครับ ด้วยนะครับ
ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร และมุนีศรีมุกดาหาร ขอทุกท่านเชิญรับชมค่ะ
เชิญครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระวิทูล วชิรโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนท่านชายสิทธิ์ สุวรรณโชติ นายอำเภอเมืองมุกดาหาร ประธานในพิธีที่เคารพ
นมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิทูลวชิรโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบเรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ท่านผู้มีเกียรติ นักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมนายชายสิทธิ์ สุวรรณโชติ นายอำเภอเมืองมุกดาหาร
เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ การสรงน้ำถือว่าเป็นการอันมงคลครับ ณ โอกาสนี้ผมขอให้ทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจประนมมือ อธิษฐานน้อมนำความมงคลเข้ามาสู่กายและจิตครับ และผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ได้ประกอบพิธีสรงน้ำพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารจำลอง ณ บัดนี้ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พิธีเปิดงานนมัสการพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งการจัดงานจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 เมษายน 2568 เป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดมุกดาหาร รวมถึงท่านทุกท่านนะคะ นักท่องเที่ยวที่ได้มาร่วมสืบสานบุญประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ
เขียนเป็นกลอนเพื่อบูชา เขียนเป็นกลอนเพื่อบูชา รอยธรรมแห่งองค์สัมมา เปี่ยมเมตตาบารมี ขอวันทาขึ้นกลางเกสี สดุดีระลึกพระคุณ สดุดีระลึกพระคุณ
มุกดาหาร ในนามคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมุกดาหาร ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี พ.ศ. 2568 ของจังหวัดมุกดาหารในวันนี้ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานเพื่อลดความเสี่ยง และความสูญเสีย เพื่อสร้างความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมุกดาหาร ได้ดำเนินการบูรณาการผนึกกำลัง ทั้งทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 โดยใช้ชื่อในการรณรงค์ว่า ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เพื่อสร้างความตระหนักรับรู้และกระตุ้นเตือนจิตใจสำนึก ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนมีวินัยจราจร รวมทั้งลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ โดยศูนย์ป้องกันปฏิบัติการเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ของจังหวัดมุกดาหาร ได้มีการจัดตั้งจุดตรวจหลัก 14 จุด จุดตรวจรองหรือจุดสกัดในหมู่บ้าน 57 จุด และจุดบริการประชาชน 11 จุด เพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
ยาน บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความภาคภูมิใจที่ทุกคนได้มาแสดงพลังในการที่จะร่วมกันสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับผู้ที่สัญจรไปมาในพื้นที่ของมุกดาหาร เป็นที่ทราบกันโดยทั่วหน้าแล้วนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเทศกาลต่างๆ และสองกิจกรรมใหญ่ๆ ก็คือเทศกาลปีใหม่สากลก็คือตั้งช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราคม แล้วก็ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือปีใหม่สงกรานต์ก็คือช่วงในวันที่ 13 14 15 เมษายนของทุกปี พี่น้องประชาชนจากภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะลูกๆหลานๆ พี่น้องชาวมุกดาหารก็เดินทางผ่านมา ในเส้นทางต่างๆเพื่อกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอน หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างๆก็เดินทางเข้ามาเที่ยวชมทัศนียภาพหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่มุกดาหาร การสัญจรไปมาในช่วงนั้นซึ่งเป็นช่วงหยุดยาวนั้น หลายครั้งที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยขึ้น ซึ่งเป็นความ ปรารถนาอย่างยิ่งของรัฐบาลที่จะสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลต่างๆนั้น ปีนี้ก็อีกเช่นเดียวกันตระหนักรู้แล้วก็ช่วยกันสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ
พิธีเปิดของเราอุบไว้ก่อนนะคะตื่นเต้นนะเราคงจะได้ดูความ
ครับ
มารอรับเลยนะคะเนี่ย ได้แต่งกายอันสวยงาม
การจัดงานนะคะบ้านเกิดถิ่นกำเนิด
เพศผู้ครับและประกวด รางวัลนะครับคละสาย
ช้างถวายงวง ส่วนใน
ทุกภาคส่วน ในพิธี
เกิดถิ่นกำเนิดพระยาพิชัยดาบหัก
พระยาพิชัยดาบหัก
ซึ่งการนำพาโดยของท่านนายอำเภอพิชัยท่าน นี้นะคะเรา ได้
น้องชาวอำเภอพิชัย
พี่ชัยบุญสุวรรณ ท่านนายอำเภอพิชัยครับ เอา ไปชุดนะครับท่านผู้ว่าครับ พ่อท่านผู้ว่าครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะก็ท่านใดที่ยังต้องการเก็บภาพสวยๆต่อหน้า
เพื่อที่ ท่านประธานจะได้สักการะนะครับจุดธูปจุดเทียนสักการะองค์
ข้าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะเปิดงานนะครับผม
และชาวตำบลขุนงามทุกท่านก่อนอื่นต้องขอวันที่ 24 25 และ 26 กุมภาพันธ์ 2568 มีหมอลำ3 คืน
ชินวงศ์ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบล เกหวันตุมหิเกเตภุมมาจยันตุ เทว
ที่หน้าพระธาตุจำลอง จากนั้นเชิญท่านปิดทองพระตัด
นะครับ ฟังถวายเทศน์ ต่อจากนั้นฟังประทานพร ฟังการฟัง
พุทธศาสนิกชนทุกท่านครับได้ร่วมโปรยข้าวตอก บ้ากำแหลงปืน ไปยืนอยู่ละแวกปาง ก็จึงเหลียวเห็นไม้ขามป้อม ชยามา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาท